หนังสือเสียง หนังสือกลางแปลง พ่อมดหมอผี โดย เหม เวชกร ชาญ ชาญโว้ย เสียงเรียกชื่อผมอยู่ที่ประตูรั้วนอกชานบ้านในยามค่ำคืน คือเสียงของบิดาเลี้ยงของผม ความจริงผมตื่นแล้วไม่ได้หลับ บ้านทรงปั้นหยาหลังนี้พ่อเพิ่งมาเช่า อยู่ใกล้เขตวัดน้อย ตั้งแต่มาอยู่ครั้งแรกแล้ว รู้สึกว่ามีอะไรอยู่พิลึกน่าคิด กำลังผมหลับๆอยู่กลางดึก ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านเราหรือบ้านใกล้ๆเรา ผมมักจะถูกอะไรสักสิ่งหนึ่งในบ้านนั้นปลุกขึ้นเสมอ จะว่ามาเขย่าตัวหรือดึงเท้าผลักตัวก็ไม่แน่นัก เมื่อตื่นขึ้นแล้วนอนนิ่งอยู่เฉยๆ ทันใดนั้นก็จะได้ยินเสียงอะไรๆนอกตัวเรือนเราผิดปกติ ครั้นลุกขึ้นแอบดูตามช่องรั้วนอกชานก็จะเห็นพวกขโมยตัดช่องย่องเบามาย่องย่องแถวบ้าน บางทีลอดใต้ถุน ผมพบเหตุการณ์นี้สองหนแล้ว ตอนแรกๆผมกลัว เพราะรู้ๆกันอยู่ว่าใครเล่าจะปลุกผมเมื่อผมนอนคนเดียวที่เฉลียงนอกชาน ส่วนพ่อเลี้ยงผมนอนในห้อง และผู้ใดเล่าปลุกผมสองหนมาแล้ว แต่ครั้นนึกถึงว่าพ่อเลี้ยงผมคนนี้ก็คือพ่อมดหมอผี มีอาชีพนี้มาตั้งแต่แม่ผมยังอยู่ และตัวผมเวลานั้นอายุสิบปี เมื่อแม่ผมตายไปแล้ว ผมก็กลายเป็นลูกติดแม่ที่พ่อเลี้ยงต้องเอาติดตามไปทุกแห่ง ความรู้สึกก็เหมือนพ่อตัว แกรักผมดังหัวแก้วหัวแหวน ผมก็เชื่อดีว่าพ่อผมคือหมอผี จะกลัวอะไรกับผี ทั้งผีบ้านนี้ก็เป็นผีผู้มีใจอารีไม่เคยรบกวนอะไร มีแต่คอยปลุกเมื่อจะมีใครมาราวีเท่านั้น ผมลุกไปเปิดประตูรั้วนอกชานให้เข้ามา ซึ่งในเวลาปัจจุบัน พ่อเลี้ยงผมคนนี้มีอาชีพเป็นตลกยี่เก ทั้งๆแกเล่นไม่เป็น แต่หัวหน้าคณะมาเชิญไปร่วมด้วย เพราะพ่อผมมีอะไรอะไรแปลกๆ ที่จะเข้ามาสลับฉากให้เกิดเป็นที่สนใจคนดูได้ จะว่าเล่นกลก็ไม่เชิง หรือจะว่าเล่นเป็นจำอวดก็ไม่ใช่ แกมีของแปลกๆออกมาแสดงให้คนดูเฮฮาได้ทีเดียว เช่นว่าแกเป็นเสนาตามพระเอกในป่า ครั้นนอนพักกัน แกทำสุมไฟขึ้น พอควันไฟลอยขึ้นก็เกิดเป็นค้างคาวตัวใหญ่บินช้าๆ วนไปเวียนมา แล้วบินออกนอกเวทีมาสู่คนดู พวกคนดูหลบกันให้ระเนระนาด แล้วค้างคาวนั้นจะกลับไปสู่กองไฟนั้น และหายเข้าไปในกองไฟ นี่แหละเสน่ห์ของพ่อเลี้ยงผมไปดีเอาทางตัวแทรกตัวประกอบลิเก แม้แต่มันจะไม่เป็นหลักฐานอะไรในชีวิต แต่แกก็สมัครใจดังนั้น พวกนักลิเกนักแสดงต่างๆ เรียกพ่อผมว่าท่านอาจารย์ บางเวลาพ่อผมเบื่อหน่ายการเล่นชนิดนั้นขอพักตัว พวกนั้นก็จะมากราบไหว้ ขอร้องให้ไปช่วย พ่อผมใจง่ายก็ไปตามที่เขาอัญเชิญ การแสดงของพ่อผมนั้นผมรู้ว่าไม่ใช่กลเพราะแกไม่ใช่นักเล่นกลแต่ที่ทำไปนั้นจะด้วยอำนาจใดผมไม่ทราบจริงๆ พ่อผมไม่เคยบอกไม่เคยสอนให้รู้เลยทุกวันนี้พ่อผมเพียงแต่สอนไม่ให้กลัวผีเพราะแกเองเกือบจะเป็นนายผีอยู่แล้วคล้ายๆจะให้ผมดำเนินรอยตามแกเพื่อยึดเอาเป็นอาชีพข้างหน้า อนิจจาชะตาผมหนังสือหนังหารู้เพียงป สี่แล้วก็ไม่รู้อะไรอีก มั่วสุมอยู่กับสิ่งที่ไม่จำเริญอะไรข้างหน้าเช่นพ่อผมเป็นต้น เดินไปไหนไม่มีใครมองตาแกตรงๆเขามักหลบก้มหน้าก้มตาเสียดูหวาดกลัวหรือขยะแขยงในนามว่าพ่อหมอผีหรือพ่อมดหมอผีผมผู้เป็นลูกชายเดินตามหลังไปก็ถูกรังเกียจและกลัวไปด้วย ฉะนั้นการที่จะเก่งกล้าขนาดที่จะเป็นหมอผีนั้นผมไม่สมัครใจ เมื่อไม่ชอบไม่เห็นดีเจ้าความกลัวผีผีสางๆจึงยังคงมีอยู่ คืนไหนพ่อไม่ได้ไปงานลิเกพ่อจะเอาเทียนขี้ผึ้งมาแกะเป็นรูปคนพอเป็นเขาๆแล้วจุดธูปเทียนลงเลขยันต์ปลุกเสกอยู่นานเท่านานแล้วลงมือเอารูปเทียนที่แกะมานั้นเผารนกับเทียนอีกอันหนึ่ง รูปเทียนที่แกะค่อยๆละลายเพราะถูกเผาทีละน้อย พ่อผมมีดวงตาขมึงเขม็งคร่าวเทียนไหม้ดังฉี่ฉี่แสงเทียนจับหน้าพ่อดูน่ากลัวบัดนี้ก็มีนกแสกบินอยู่บนท้องฟ้าที่มืดมิดร้องแซกกรีดยาวหายไปอย่างบาดเข้าหัวใจ ผมสะดุ้งและหนาวตัวรู้สึกผิวขรุขระและขนลุกความรู้สึกเหมือนดินฟ้าอากาศรอบๆและตัวเรือนจะมีอันเป็นหวั่นไหวไปในความรู้สึกผมไม่มีหัวใจเป็นสุขเลย เมื่อพ่อทำพิธีเสร็จแล้วผมถามว่าพ่อทำไมกันอย่างนั้นแกตอบว่าเรียกวิญญาณมันมาไว้ใช้สิ ผมสะท้านหนาวรู้สึกว่าพ่อเป็นคนหาเรื่องเข้าบ้านหาเรื่องใส่ตัวจะมีสุขได้อย่างไรเมื่อบ้านเรามีผีอยู่ร่วมด้วย คืนไหนไม่มีเหตุอะไรผมนอนหลับได้สนิทไม่โดนผีปลุกโดยผีบ้านเลย ก่อนจะหลับลงใจก็คิดวนเวียนนึกปลงอนิจจังตนเองเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันกับผมเขาร่ำเรียนหนังสือกันสูงสูงแต่ผมสิกลุ้มอยู่กับดวงเวทมนต์พูดผีปีศาจอนิจจาชะตาผมข้างหน้าจะไปอย่างไรมองไม่พบความเจริญดังเขาอื่น บัดนี้อายุเข้าสิบหกปีแล้วนับจะเป็นหนุ่มใหญ่ขึ้นทุกวันอาชีพอะไรก็ยังไม่มีพ่อเลี้ยงของผมแกรักผมอย่างรักลูกเพียงสอนให้มันสุนัขรักลูกเพียงสอนให้หากินให้ประจบคนเพื่ออิ่มท้องเท่านั้นความแน่นอนข้างหน้าไม่มี และผมเองก็จนปัญญาถ้าผมไม่อยู่กับพ่อเลี้ยงผมก็ไม่ทราบว่าจะไปไหน วันหนึ่งตอนเย็นมีคนเล่าลือกันว่าตำรวจหนุ่มจับผู้ร้ายแต่เสียทีถูกผู้ร้ายแทงตายเขาเอาศพมาโดยไม่ได้ใส่โลงเพราะหาโลงไม่ทันรีบเอามานอนแผ่ไว้ที่ศาลาวัดน้อยเพื่อหาโลงใส่ชาวบ้านแห่กันไปดูแต่ผมไม่ไปทั้งกลัวผีและกลัวความเสียวไส้ เด็กหนุ่มๆรุ่นเดียวกันเขาไปดูแล้วมาเล่าให้ผมฟัง สองสามคนที่นั่งคุยเป็นเพื่อนผมพอสามสี่ทุ่มเขาก็เฮกันกลับ ผมก็นอนคนเดียวตามเคย พ่อผมยังไม่กลับคืนนั้นผมเกิดใจวอกแวกเพราะข่าวการตายของตำรวจจำติดหูเกิดใจวันวันพิกลเพราะโผล่หน้าต่างบ้านด้านหลังไกลออกไปก็เห็นสุสานของวัดเพราะเราอยู่ในเขตวัดมันก็ใกล้ๆกันนั่นเอง ตอนดึกเสียงพ่อกลับจากการแสดงสลับลิเกมาร้องเรียกผมค่อยใจชื้นรีบไปเปิดประตูรับแกซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดมากินด้วยกัน ในระหว่างกินไปผมก็เล่าเรื่องตำรวจที่ตายโดยผู้ร้ายฆ่า พ่อผมฟังนิ่งๆแล้วแทนที่แกจะสลดใจแกกลับมีกิริยาเป็นยินดีและหลุดปากออกมาว่าบะเด็ดตายโหงเสียด้วยผมฟังแล้วใจหายวูบชักขนลุกอีกรู้ทันทีว่าพ่อต้องเรียกวิญญาณมาอีกแล้วคงสุมกันอยู่ที่บ้านอีกแล้ว มีผู้รู้จักกับพ่อฐานเคยเที่ยวเคยกินกันมาแต่ก่อนแอบไปเอาผู้หญิงที่ไหนมาและไม่มีที่จะอยู่จึงเกิดมาอาศัยเราอยู่ผมค่อยสบายใจพอมีเพื่อนอยู่บ้าน คืนหนึ่งผมเกิดอยากดูลิเกบ้างก็ติดตามพ่อไปดูขากลับเกิดฝนตกปรอยๆเราเดินตากฝนมากันสองคนผ่านทางสุสานวัดตามที่เคยต้องเป็นดังนั้นไม่มีทางจะดีไปกว่านั้นที่จะกลับบ้านได้ถ้ามาอีกตรอกฝนตกแฉะน้ำขังเลอะเทอะไม่มีใครสมัครใจจะเดินจึงมาทางวัดเพราะถนนเป็นปูนเดินได้อย่างสบายใจกล้าๆก็เดินได้แต่ผมน่ะไม่ไหวละทนเดินลุยโคลนยังดีกว่า เราเดินเอาผ้าคลุมหัวตากเม็ดฝนปรอยๆกันมาพอเดินผ่านสุสานพ่อผมเกิดหยุดยืนนิ่งผมก็ต้องหยุดยืนบ้างผมชักเหลียวซ้ายขวามองดูว่าอะไรทำให้พ่อหยุดเดินเพราะฝนก็ตกปรอยๆไม่น่าจะหยุดเลยมองไปทุกด้านก็ไม่พบอะไรพบแต่ความเงียบเปล่าเปลี่ยว กุฏิพระตรงหัวมุมสุสานก็ปิดเพราะดึกแล้วและทั้งฝนยังปรอยอีกด้วยศาลาการประเรียนนั้นมืดทึบ พ่อผมก้มหน้านิ่งสักครู่พอเงยหน้าขึ้นก็เพ่งเข้าไปในสุสานและพูดขึ้นลอยๆว่าตำรวจตำรวจผมขนลุกเกรียวอ้าปากตาค้างจะถามพ่อว่าเรียกตำรวจทำไมก็ไม่กล้าจะเอ่ยปากยืนตัวชาตากฝนอยู่กับที่หัวใจเต้นรัว เพราะตำรวจที่พ่อเรียกนั้นต้องเป็นตำรวจที่ถูกฆ่าตายตามที่ผมเล่าให้แกฟังและเขาสวดศพกันให้สามคืนแล้วคงจะเก็บศพไว้ในโรงเก็บของสุสานนั่นเองมันเป็นการตายอย่างสดๆร้อนๆและพ่อผมแกมาเรียกดังนี้ตำรวจ ตำรวจไปอยู่ด้วยกัน พ่อเรียกอีกและชวนตำรวจ ผมคางสั่นและร้องว่าพ่อจ๋าฉันกลัวและตัวผมก็สั่นเทาผ้าที่คลุมหัวนั้นผมเอาคลุมหน้าคลุมตาเออพ่ออยู่นี่ไม่ต้องกลัวพ่อร้องบอกและเข้าประคองตัวผมพาเดินต่อไปทั้งทั้งผมคลุมหน้าหลับตาผมก็เดาถูกว่าพ่อพาเดินเลยสุสานกลับบ้าน เมื่อถึงบ้านแล้วผู้มาอาศัยเปิดประตูรับเราทั้งสองผมค่อยอบอุ่นเมื่อถึงบ้านพ่อบอกกับเพื่อนที่มาอาศัยว่าผมถูกฝนเข้าทำท่าจะจับไข้แล้วให้ผมเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวหยิบยาแก้ไข้ให้ผมรับประทานผมตามใจแกทั้งก็รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้จับไข้ ครั้นแล้วผมก็ลุกขึ้นจัดการปูที่นอนและกางมุ้ง ตั้งแต่มีผู้มาอาศัยเขาทั้งสองคนผัวเมียก็ออกนอนที่เฉลียงนอกชานส่วนผมเข้านอนในห้องแต่ไม่ได้ร่วมกับพ่อผมนอนอีกด้านหนึ่งชิดกับฝาบ้านด้านทางเดินข้างล่าง ผมรีบนอนก่อนเพราะใจไม่ดีถ้านอนคราวหลังพ่อผมจะต้องปิดประตูและดับไฟเองและควานเข้ามุ้งในความมืด ถ้าผมนอนก่อนทุกอย่างก็เป็นหน้าที่ของพ่อ ผมคลุมโปงเพราะหนาวเย็นหูยังได้ยินเสียงพ่อคุยกับเพื่อนอยู่นอกห้องผมได้ยินเพื่อนพ่อพูดว่าเขายังไม่หลับเมื่อผมกับพ่อเดินกลับมาบ้าน เขาได้ยินจึงมองดูตามช่องลูกกรงเห็นพ่อกำลังประคองผมเขาคิดว่าผมคงถูกทำร้ายหรืออะไรเพราะข้างหลังพ่อมีตำรวจตามมาส่งหนึ่งคน พอผมได้ยินคำนี้เท่านั้นผมเกิดสั่นสะท้านขึ้นมาอีกในโปง พ่อแกไม่ได้พูดต่อเรื่องตำรวจแกเสพูดเรื่องอื่นๆที่ขันขันที่แกไปเล่นลิเกจำเป็นคุยเรื่องอดอดอยากอยากในเวลาสงครามโลกครั้งสองกับเพื่อนแล้วก็มีหัวเราะกัน ผมค่อยๆคลายความกลัวลงบ้างนอนคิดว่าเวลานี้ตำรวจที่ตามหลังเรามานั้นอยู่ที่ไหน ผมอยากร้องไห้ในชะตาชีวิตของผมที่ต้องมาผจญกับเหตุการณ์ดังนี้ด้วยความจำเป็น นอนคิดกลับไปถึงโรงลิเกตอนที่พ่อแสดงสลับฉากแสดงตอนเล่นกลแกเอาผ้าดำคลุมลงกลางโรงแล้วเสกเป่าผ้านั้นก็ยกตัวขึ้นคล้ายใครอยู่ในผ้ามองดูคล้ายรูปคนคลุมโปงยืนสูงเท่าๆกับพ่อครั้นพ่อดึงผ้านั้นออกก็ไม่มีอะไรคนดูหากันคลืนใหญ่แต่คนดูมองไม่เห็นอะไรก็จริงแต่ยังไงผมจึงมองเห็นสิ่งที่อยู่ในผ้านั้นได้ก็ไม่ทราบ มันมีภาพคนลางๆและคนนั้นยังหันหน้ามามองผมพร้อมกับยิ้มให้อย่างเป็นกันเองประดุจคนคุ้นเคยกัน ตอนนั้นผมยืนดูอยู่ข้างหลืบของเวทีถ้าข้างๆผมไม่มีตัวลิเกยืนอยู่ด้วยผมคงล้มลงเพราะเป็นลมเสียแล้วเพราะการเล่นกลของพ่อผมผมรู้ว่าไม่ใช่กลเพราะแกเล่นไม่เป็น เท่าที่เล่นก็เล่นด้วยวิชาเลี้ยงผีนั่นเอง อีกตอนหนึ่งพ่อแกเอาผ้าขาวม้าพับและม้วนแล้วเอาเชือกมัดให้เป็นรูปตุ๊กตาหรือรูปชะนีที่เขาทำด้วยผ้าสบงหรือผ้าขนหนูม้วนให้เป็นรูปชะนีติดกิ่งมะขามทอดผ้าป่า เมื่อแกทำเสร็จแล้วโยนเจ้าตุ๊กตานั้นลงไปยังพื้นเวทีเจ้าผ้ารูปชะนีนั้นก็ลุกขึ้นวิ่งได้รอบๆเวทีเสียงคนดูเอะอะเฮฮากันทั้งโรงตบมือกันสนั่นหวั่นไหวชุดนี้ไม่น่ากลัวเป็นชุดขบขันดีแต่ผมก็รู้ว่าถ้าเกิดมองเห็นก็จะเห็นว่ามีใครสักคนใช้มือจับเจ้าผ้าขาวม้ารูปชะนีนั้นให้วิ่งไปวิ่งมา รุ่งเช้าผมตื่นนอนก็ทำหน้าที่ของผมคือเข้าครัวหุงข้าวหญิงเมียเพื่อนพ่อช่วยทำกับข้าวเสร็จแล้วร่วมวงรับประทานกันซึ่งปกติของพ่อผมก็มีพิธีตามเคยคือหยิบกับอย่างละนิดใส่จานพิเศษแล้ววางไว้ข้างหลังพอรินเหล้ามาจะดื่มก็ใช้นิ้วจิ้มลงในแก้วเหล้าแล้วดีดไปข้างหลังสามครั้งแล้วพ่อจึงจะลงมือกินทั้งเหล้าและอาหาร พฤติการของพ่อนี้เมียของเพื่อนพ่อผมเขาสนใจนิ่งมองดูการกระทำของพ่อแต่สามีเขาเป็นเพื่อนพ่อคงจะคุ้นต่อพฤติการของพ่อดีจึงไม่มองและสนใจเท่าใด ตกตอนสายมีพวกลิเกสองสามคนมาที่บ้านหิ้วเป็ดหิ้วไก่และเหล้ามาให้พ่อจึงมีการเลี้ยงกันขึ้นกลางวัน พวกลิเกนั้นขอสมัครเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาของพ่อพร้อมกับมีดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาครูด้วย การเลี้ยงได้เป็นไปถึงตอนเย็นและพวกลิเกก็รีบลากลับตอนค่ำพ่อก็ตามไปแสดงกับเขาตามเคย รู้สึกว่าระยะหลังๆนี้การเงินของพ่อดีขึ้นมากคนนิยมดูกลของพ่อก็มีการให้รางวัลพิเศษเสมอๆผมก็มีสร้อยคอห้อยพระสวมกับเขาบ้าง อยู่มาอีกหน่อยเดียวก็เกิดขาดคนจะเป็นเพื่อนผมเสร็จแล้วเวลากลางคืนเพราะภรรยาเพื่อนพ่อผมเกิดหวาดกลัวสิ่งต่างๆในบ้าน เขาโดนและพบอย่างเดียวกับผมที่เคยพบเคยเห็นมาแล้วเขากลัวและอยู่ร่วมไม่ได้จึงชวนสามีไปหาที่อยู่ใหม่ ตอนกลางคืนผมจึงเหงาใจและว้าเหวอีกอย่างเก่าเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันจะมาคุยบ้างก็แต่หัวค่ำแล้วก็ลาแยกย้ายไปหมด ผมก็คงนอนที่ริมนอกชานคอยพ่อดึกๆตามเคย คืนหนึ่งผมคะเนว่าใกล้เวลาพ่อจะกลับเห็นจะได้ผมตกใจตื่นนอนฟังเหตุการณ์อยู่ในมุ้ง ได้ยินเสียงรองเท้ากุ๊บกุ๊บมาจะถึงเรือนผมก็รู้ว่าพ่อกลับจึงลุกขึ้นไปยืนมองที่ช่องลูกกรงรั้วบ้าน ท่านที่รักผมคิดผิดเสร็จแล้วไม่ใช่พ่อคนที่ยืนข้างล่างคือตำรวจ ทั้งๆผมอยู่ในความมืดเขาก็เห็นหน้าผมได้เขายิ้มให้ผมอย่างแห้งๆผมผงะและล้มลงหมดสติ ผมรู้สึกตัวตอนเช้าพ่อนั่งพยาบาลอยู่ผมรวบรวมความจำจนครบถ้วนแล้วถามพ่อว่าพ่อเข้ามาได้อย่างไร ผมถามแกเพราะผมจำได้ว่าผมกลัวตำรวจคนนั้นจนหมดสติไป มีคนเปิดประตูรับพ่อพ่อตอบแค่นี้เอง ผมรู้ทันทีว่าคนที่เปิดประตูรับพ่อนั้นก็คือคนเก่าที่เคยปลุกผมเสมอๆให้รับพ่อบ้างและให้คอยดูโจรผู้ร้ายจะมาฉกชิงของในบ้านบ้าง ผมถอนใจเฮือกเวรกรรมของผมจะหนีหายไปไหนก็ไม่ได้พ่อแกถึงจะเป็นพ่อเลี้ยงก็มีความรักผมเสมอด้วยลูกตัวสุดที่จะคิดหนีหายจากแกไปได้นอกจากจะพยายามทำใจให้แกร่งกล้าขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นที่พอจะปะทะกับเหตุการณ์ต่างๆของพ่อไปได้นานเท่านาน ขอได้รับคำขอบคุณจากหนังสือกลางแปลง หากรับชมรับฟังแล้วชอบใจช่วยทิ้งคอมเมนต์สั้นๆไว้ปั้นกำลังใจให้แก่นายหนังด้วยนะครับ ติดตามผลงานหนังสือกลางแปลงได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ตามลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิป หรือทางแฟนเพจหนังสือกลางแปลง แล้วพบกันในผลงานเรื่องหน้าสำหรับวันนี้นายหนังต้องขอตัวไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย